เอาละครับก็ ระหว่างรอชุมชนโหวตว่าจะให้เล่นเกมอะไรนะสำหรับคลิปต่อไป ผมก็จะ เอามาอัพคลิปอันนี้ก่อนนะ Super sus แล้วผมมีบทบาทที่ผมอยากเล่นมาก ให้ทายบทบาท <laughs> มันอย่างนั้นมันก็ไม่ได้ทุเรศเกินไปใช่ไหมแพ้ที่ต่อกันสองตาเนี่ย ก็คือ เอาหายเอาเนี่ย นายกเทศมนตรีนะครับเป็นบทบาทที่ผมอยากเล่นนะ เพราะว่ามันเป็นบทบาทที่ค่อนข้างโกงเลยนะ ไปลองเล่นเลยนะ เป็นฝ่ายลูกเรือนะครับผมเป็นฝ่ายลูกเรือวันนี้ ไม่ใช่ว่าหยิบลูกเรือไปแล้วได้เป็นแฝงนะไม่เอานะ ด่านนี้ซะด้วย สีเงินมันตั้งชื่อว่าสีน้ำเงินแต่ตัวมันสีเงินอะ
คือแบบกูโคตรขำเสียงแบบ
เสียงบ้าบอคอแตกเลย
มาทำให้ลูกเรือยิ่งใหญ่อีกครั้งกันเถอะ
โอเค บทบาทที่ต้องระวังเลยเนี่ย คือจอมโจรนะเดี๋ยวมันจะมา จ้องขโมยบทผม โอเค อันนี้ตามมาทำไมเนี่ยสีอะไรอะน้ำตาลตายนะ ไม่มีแบ็คแจ็คผมก็ได้สบายหน่อย ถ้ามีแบ็คแจ็คคือบันไลนะครับผม
โทษเหรอโทษเหรอยังไม่ได้ดูบท ใครมีหมอนะ แล้วใครฮันนี่บีอ่ะ
ขาวเหรอ
ถามหน่อยใครฮันนี่บี
ขาวหมอผี
ตาที่แล้วกับตานี้ไม่เหมือนกันนะ กูจำไอ้เหี้ยขาวได้อยู่นะ ตอนแรกตอนนั้นมึงเป็นสีชมพูแล้วมึงก็ปาดกู กูจะยิงส้นตีนมึงเลยมึงก็ปาดกูตอนนี้มึงตายแน่ไอ้ควย มึงเคยทำอะไรกูไหม
สีเงินครับไปเปลี่ยนไม้นะ ผมเป็นนายกนะ ถ้าเห็นผมข้ามก็ไม่ต้องแปลกใจผมเป็นนายกเทศมนตรีนะตานี้ ผมขออนุญาตเก็บสิทธิ์ก่อนนะตอนนี้
ไงเป็นไง บอกแล้วไม่เชื่อกู
ผมรู้ละ สีชมพูเป็นอะไรเป็นไวท์แจ็ค
ว่าแจ็คโคตรเจ๋งเลย very good
ผมขอข้ามนะเอ้ยผมเก็บสิทธิ์
ข้ามไปก่อนยังไม่ดูบทโทษที เป็นนายอำเภอนะครับนายอำเภอนะ
ผมขอเก็บสิทธิ์นะ ขอเก็บสิทธิ์นะตอนนี้
กูไม่ชมตัวเองที่คุย
ตัว
เพราะตอนนี้กูเอาบท
คนที่ผมรู้บทแล้วเนี่ย
ไม่
ก็มี4คนนะ ก็คือสีขาวครับผมเป็นหมอผี สีเงินเป็นฮันนี่ สีชมพูเป็น ไวท์แจ็ค แล้วก็สีมิ้นท์ใช่ไหมหรือสีส้มหรือสีอะไร เออช่างมันเถอะ ก็ไปดูที่ผม mark ไว้แล้วกันนะนี่ผม mark ไว้ละ ตอนประชุมอะ เกือบลืมทำ quest ละ ลืมไปตัวเองเป็นฝ่ายลูกเรือ ต้องทำ quest โอเค มันยังเพิ่งเริ่มแล้วสีแดงไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ เอ้ยมีกระบาดนี่ โอเค มันจะเป็นการล่อให้เราตายง่ายขึ้นแน่เลย งั้นเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวรอคนมาก่อน โอเค เฮ้ยไม่มีใครไปแก้ไฟกันเลยเหรอ น่ากลัวนะ ถ้าผมไปผมโอเค โอเค โอเค ผมหนีดีกว่า น่าจะตายอะถ้าไปห้องไฟ ผมจะไปต่อไฟในห้องน้ำซะงั้น ไม่มีคนใช่ไหม ก็แค่เนี้ย <coughs> ชมพูกดปุ่ม ไม่มีศพ สีส้มนายเลย
คัดบทเลยนะ นี่รีคนดังไปด้วย
รีคูดาว โอเค การกดมันจะเป็นการช่วยให้
คัดบทเลยไหมล่ะ จะคัดบทเลยปะ
นายกมันเล่นง่ายขึ้นนะ
คัดบทเลยไหม
การกดปุ่มอ่ะ
กดรีคูดาวแล้วก็คัดบทด้วย
มันจะให้นายกโกงขึ้น
จะได้รู้ แต่สิ่งที่ฉันสงสัยก็คือสีแดงอาจจะเป็น แต่ฉันจะเดากูตายคือตายเพราะกู ท่องบทสวดไปเยอะกูตายแน่นอนวัน
คือตาเมื่อกี้ใครเดาสี ขาวไปอะสีขาวเป็นหมอผีใช่ไหม เออ ตอนแรกอะ ออกมาปุ๊บไฟดับปั๊บเลย ผมเห็นสีแดงยืนอยู่ตรง ห้องไอ้เนี่ยห้องทำงานนะไม่รู้ยืนทำไม ยืนอยู่ตรงมุมอะ แล้วมันก็ไม่มีคนไปแก้สักทีผมก็เลยวิ่งไปแก้ให้ ผู้เดาโอเค
ผมอ่ะกำลัง อยู่หน้าเว้ยคือตอนนั้นผมสงสัยเขียวไงแล้วผม เห็นชื่อเขียวมาไงผมเลยไปแอบที่ห้องกล้องไง สีส้มเป็นนายอำเภอนะครับสีส้มเป็นนาย
ได้มันล็อกอีหยังไว้ บ่ได้
ตีนซ้ายยังอยู่
ติ
คือถ้าหากว่าชมพูเดาถูกตานี้คือชมพูน่าจะเอ็มแล้วแหละ บอกบทซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วกัน ฉันเป็น นายกเทศมนตรี พิมพ์อะไรชมพู แต่สีเงินก็เปลี่ยนไมค์ด้วย ผมเปิดไมค์อยู่ใช่ไหมเนี่ยโอเคเปิดอยู่ <coughs> สีเงินบอกว่าสีเงินเป็นฮันนี่บี แต่สีเงินมันทำเสียงจิ้งหรีด
ว่านะลองโหวตไอ้แดงไปก่อน
ผมขอเก็บสิทธิ์ก่อนนะตอนนี้
ไม่แดงก็ต้องฟ้ามิ้น
แดงก็ฟ้ามิ้นโอเค
เดี๋ยวกูเดาเองกูตาย
เรียบร้อย คือนายกเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทนะที่ซุปเปอร์โดนด่าเลยแหละ ถ้าหากว่าไม่ได้เจอคนที่เล่นเป็นจริงๆหรือว่า มีประสบการณ์เยอะจริงๆอ่ะ แน่นอนว่าโดนด่ายับ เพราะมันจะเอาแต่ข้าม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 นั่นแหละ แต่เมื่อกี้ผมบอกว่าผมมีอุกกาบาตไป ดูซิว่ามีคนมาดูไหม ส้มมาดูใช่ไหมโอ๊ย ส้มไม่ดูอ่ะ ไม่ดูยิงคนเดียวก็ได้ โอเค น่าจะมีคนเห็นนะ ยิงมั่วไปเผื่อมีคนมาเห็น โอเค ไม่มีคนมาเห็นจริงด้วย <coughs> เฮ้ย ตกใจหมดว่าสีแดงเป็นศพ สีแดงมันไปไหนอะ สีมิ้น โอเคสีแดงกับสีมิ้นยังอยู่ดี ตอนไฟดับเนี่ยก็ต้องลุ้นดวงด้วยว่าคุณ ดวงดีหรือดวงซวยนะอาจจะโดนปาด โอเคเหลือ quest เดียวแล้ว ชมพูตาย ชมพูเดาผิด สีแดงทำ quest เนี่ย quest ขึ้นไหมเนี่ยดูก่อน ขึ้น
ตอนนี้ผมรู้แล้วใครเป็นฆาตกรผมเป็นสายลับ
อู้
ผมเป็นสายลับ
เอา MVP ไปเลยสีม่วง
ทุกคนโหวตสีเหลือง
สีเหลือง
โหวตสีเหลืองนะ
โอเคเดี๋ยวเทโหวตเลย
สีเหลืองมันเป็น ผมปั่นอะไรล่ะ
ขอถามหน่อย เอิ่ม สายลับอะมันมีบทซ้ำได้ด้วยเหรอ คือเราอะเป็นสายลับจริงๆ
ได้
คือเราเป็นสายลับจริงๆ สายลับอะนะบทซ้ำได้ ถ้าไอ้พวกหมอหรือนายอำเภออะไว้แจ็คอะไรแบบเนี้ยมันจะซ้ำได้ แต่สายลับมันซ้ำได้เหรอ
ได้ ตัวที่ซ้ำไม่ได้เลยจริงๆนะก็จะมี
ไม่เข้าใจเลย
กิน
จะเดินไปทางนั้น
กับดักที่ซ้ำไม่ได้
จะเดินไป ส่องอวกาศที่ห้องแลบอะ
ที่ผมรู้นะ ส่วนสายลับอะซ้ำได้ คือก็ต้องลองเสี่ยงดูอะถ้าผมเทโหวตใส่สีเหลืองอะแล้วสีเหลืองไม่ใช่อะก็เอาม่วงออกไป ผมจะลองเทโหวตใส่สีเหลือง3โหวตดู
ไอ้ม่วงอย่ามั่วอย่ามั่วไอ้ม่วงอย่ามั่วผมตามฟาร์มนี้ตลอดมันทำ quest อยู่ตลอด ผมเป็นนายอำเภอปกป้องสายลับอยู่ไอ้ม่วงอย่ามั่วอย่ามั่วไอ้ม่วง
โอเคเดี๋ยวผมแป๊บนึงผมรำคาญสีส้ม
ไอ้ม่วงอย่า
คือบทที่ซ้ำไม่ได้จริงๆที่ผมรู้ตอนนี้ก็มีแค่กินกับดักนะที่ซ้ำไม่ได้ผมจะลองเทโหวตสีเหลืองดู2 3เนี่ยแหละ ดูซิว่าจะโหวตถูกหรือเปล่า สุดยอด จบเกมแล้วครับ ชมพูเป็นไว้ ชมพูเป็นเอมาโอเคเลื่อนแรงสักที
โอ้ โอ้ ดู แตงสีส้มมึงหน้าแตงไหมล่ะ ดูนี่
Did you like my performance?
ดูนี่ค่ะนะคะ
บทซ้ำได้ครับบทซ้ำได้
ดูดิ
เพราะผมคะแนนห่างจากสี ม่วงแล้วก็สีชมพูไม่ใช่ผมคะแนนเท่ากับสีม่วง แล้วผมห่างผมคะแนนต่ำกว่าชมพูแค่1คะแนน ชมพูเดาถูก1เลยนะ โอเคถ้าผมทำ quest เสร็จผมว่าผมน่าจะได้คะแนนมากกว่านี้ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม Goodbye.